กราบสวัสดี FC สุผู้สุคนครับมื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟนะครับผมเอ่อขอเชิญเที่ยวงาน บั้งไฟแสนจุดถวายปู่ตาณฐานจุดบ้านหัวเมืองตำบลหัวเมืองอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยะโสธรครับวันพุธที่สามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับบังที่หนึ่งสราชวงศ์บังที่สองแอดเทวดาบังที่สามจอเจริญสุขบังที่สี่โกวิดเบิกฟ้าบังที่ห้าเฮียน้องสังลุยบวกละอองดาวบังที่หกเทพพนมบังที่เจ็ดกะดอกน้อยที่แปดที่เด็ดวังหินบังที่เก้าพงเจริญสิบปุยเมฆสิบเอ็ด นครลินฟ้าสิบสองนครหนองไห้สิบสามแกแดเบิกฟ้าสิบสี่น้องปกป้องสิบห้าแดงวีโกสิบหกเจเน่าสังลุยสิบเจ็ดอเฉลิมพลสิบแปดไผ่สีทอง ตุลาการโดยแกแดเมืองมหาบวกกะทิร้อยฟ้านะครับผมรับประกันคุณภาพโดยประเสริฐกรุ๊ปบวกมิตรภาพไทยกัมพูชานะครับอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับผมส่วนติ๊กสีแดงเป็นมาเด่นลุงหลอดนะครับ จอเจริญสุขครับเก่งมากๆเลยยุคนี้ครับโกวิดเบิกฟ้านะครับก็เก่งครับเทพพนมออกบังแหลกลุงหลอดก็ยังว่าเป็นของไฟเก่งอยู่นะครับราคาบ่สูงครับน้องปกป้องก็เก่งครับเจเน่าสังลุยกับหวานเจี๊ยบนะครับสำหรับลูกหลอดชอบเป็นการส่วนโตนะครับผมออกบอกไว้เลยนะครับว่าบริ รู้จักกันเป็นการส่วนตัวกับค่ายบังไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็ส่วนนะครับผมส่วนสราชวงศ์กับแอดเทวดาลุงหลอดว่าราคามันสูงนะครับบ่น่าสิเชียร์ปันใดนะครับราคาสูงเกินกับบ่ไหวนะครับจอเจริญสุข ถึงสูงแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้แพ้ไผนะครับโควิดก็สูงแต่ว่าก็บ่แพ้ไผจังซี่นะครับอ่ะผู้ใดไปคอยโชคให้มานะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ